ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้อยู่กันในเกม Cooking Live restaurant game ครับคุณผู้ชม ก็เกมนี้เนี่ยเป็นเกมฟรีนะครับ เป็นเกมเปิดร้านอาหารนะ โอเคครับ อันนี้คือร้านเราปะ ยังไม่มีอะไรเลยครับ ก็ต้องไปเล่นก่อนละมั้ง ก็เป้าหมายของเราคือ สามสิบ บาท เจ็ดไป ก็มาเริ่มกันเลยครับ ก่อนอื่นเนี่ยให้เราคลิกที่ไข่นะ ตรงนี้ เพื่อลงกระทะ จากนั้นก็รอสักครู่นะครับ พอเสร็จแล้วเราก็ใส่จานใช่ปะ แล้วก็เสิร์ฟได้เลยครับ ส่วนน้ำส้มเนี่ยเขาก็จะทำไว้ให้ทางด้านขวานะ ก็กดเสิร์ฟได้เลย อย่าลืมเก็บเงินด้วยใช่ปะ ไข่ดาว เจิดไป น้ำส้มเสร็จแล้ว เอาน้ำส้มไปก่อน ก็ไข่ดาวเสิร์ฟ เจิดไป เราสามารถทอดไข่รอไว้ได้เลยปะ เพราะว่าไม่งั้นมันจะไหม้ได้ด้วย นี่ไง ก็จะเร็วขึ้นครับ ส่วนน้ำส้มเนี่ยมันทำของมันเองนะ ก็ทอดไข่ไปด้วย คนนี้ไข่ดาวสอง จัดไปครับ ผ่านแล้วเหรอ โอเค ก็ได้มาสามสิบหก นี่ไง ผ่านแล้วใช่ปะ ก็ถ้าเกิดเราทำงานหนักเนี่ย เราก็จะได้เงินด้วยครับ เขาว่างั้น แล้วก็ดาวเนี่ยจะไว้ปลดล็อกของนะ ก่อนอื่นให้เรากดลิสต์ทางด้านล่างซ้ายครับ ก็ต้องใช้หนึ่งดาวในการปัดกวาดเช็ดถู อ๋อ ก็คือดาวเนี่ย พอผ่านด่านเราจะได้ใช่ปะ ก็เอามาทำ quest ประมาณนั้น โอเคครับ ได้อะไรไม่รู้ ได้เพชรด้วยครับ แล้วก็ได้เงินสามร้อยนะ แล้วก็อันนี้เนี่ยจะเป็นเหมือนวัตถุดิบแล้วมั้ง ฟรีสามสิบนาทีนะ เขาว่างั้น งั้นแสดงว่าแบบเติมเงินได้ดิ เหมือนเกมมือถือใช่ปะ มีเพชรสามสิบ ก็ภารกิจต่อไปครับ เป็นการเปลี่ยนวอลเปเปอร์นะ ต้องใช้ดาวหนึ่ง ก็ไปด่านสองกันเลย ก็ตอนนี้ครับ จะมีการเพิ่มมะเขือเทศเข้ามาแล้ว ก็จะเป็นเมนูใหม่ โอเค ทอดไข่เลย คนนี้น้ำส้ม จัดป่ะ ทอดไข่รอครับ คนนี้เอาสองแบบเลยครับ เอามะเขือด้วย ก็น้ำส้ม คนนี้เอาไข่ดาวกับมะเขือเทศ ทอดไข่ด้วยครับ น้ำส้มมา น้องอุ้มแมวมาด้วยเหรอ ผู้หญิงคนนี้เอาน้ำส้มครับ คนนี้เอามะเขือเทศด้วย เราต้องทอดไข่ไว้ตลอดนะ แต่ว่าระวังไหม้ด้วยครับ มาเร็วมาเร็วไข่ โอเค ก็ปิดร้านแล้ว เรียบร้อย ก็เป็นเกมของคนมือไวอะนะ ได้ดาวแล้วครับ แล้วก็เอาดาวเนี่ยไปเปลี่ยนวอลเปเปอร์ใช่ปะ ดูซิ นี่เป็นไงโฉมใหม่ครับ เราสามารถเลือกสไตล์ของวอลเปเปอร์ได้ด้วยครับ ก็จะมีสีเขียว เหมือนเขาจะบังคับให้เลือกอันนี้นะ โอเค อ๋อ เราสามารถคลิกตรงนี้ได้ครับ มันก็จะมีแสงปิงปิงวิ่งตรงกำแพงเนี่ยนะ เพื่ออะไรไม่รู้ quest ต่อมาครับ เราต้องทำการเปลี่ยนพื้นนะ อันนี้ ก่อนจะเริ่มเนี่ย เราสามารถอัปเกรดครัวของเราได้ด้วยครับ ใช่ เพราะว่าเรามีเงินใช่ปะ ตอนนี้เรามี สามร้อยเก้าสิบสอง ใช้ หนึ่งร้อย เนี่ย เพื่อทำให้มันสุกเร็วขึ้นนะ ทอดได้เร็วขึ้น แล้วก็สามารถเก็บอาหารได้สองอันนะครับ ก็ต้องรอสองนาทีใช่ปะ ก็เหมือนพวกเกมมือถือนะ ใช้เพชรก็ไม่ต้องรอครับ สำหรับคนรวยประมาณนั้น โอเค เราอัปเกรดกระทะไปแล้วหนึ่ง ตอนนี้เราก็สามารถทอดไข่ได้ทีละสองฟองแล้วครับ นี่ไง ไม่ใช่สองฟองสี่ฟองไง กระทะหนึ่งมันทอดสองนะ แล้วก็เติมมะเขือเทศสักหนึ่ง ก็ทอดรอเลยครับ โอเคพอดีเลยคนนี้ เขากินสองอันเลย คนนี้เอาน้ำส้ม ต่อไปต้องอัปเกรดเครื่องทำน้ำส้มนี้แน่เลยครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันทำได้ทีละแก้วใช่ปะ โอเค ป้าเอาไปรัวๆ เมื่อกี้กดอะไรอ่ะ เหมือนกดทิ้งมา ผมกดอะไรไม่รู้ โอเค กดมั่วด้วย ก็คือกดทิ้งได้ครับ น้ำส้มจัดปะ อุ๊ย เร็ว เดี๋ยวไหม้ จะไหม้เร็ว คนนี้ โอเค พอดีเลยครับ เกือบไหม้ ได้มาหนึ่งดาวกับเงินหกสิบ ภารกิจต่อมาของเราก็คือเปลี่ยนพื้นนะ จัดปะ ตอนนี้ร่างของเราเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วครับ เลือกลายได้ด้วยเหรอ เอาอันสุดท้ายแล้วกัน อันนี้เป็นแบบโค้งมน ก็จะมี quest ต่อมาครับ เป็นการทำความสะอาดหน้าต่างนะ ใช้หนึ่งดาวเหมือนเดิม เรามาอัปเกรดกันก่อนได้ไหม อันบนสุดเนี่ยจะเป็นอัปเกรดเรื่องเวลานะ เอานี้ก่อนเลยน้ำส้ม โอเค ต้องรอสองนาที ไม่รอกด speed up ไปเลยครับ เรามีเพชรฟรีอยู่ อันนี้อะไรเนี่ย เป็น puzzle อะไรไม่รู้ ส่วนด้านล่างเนี่ยจะเป็นอัปเกรดราคานะ ก็คือขายได้แพงขึ้น โอเค ไปกันเลย ก็ถ้าเกิดลูกค้าเนี่ยเขารอนานแล้วนะ เขาก็จะอารมณ์เสียใช่ปะ เราก็ควรจะเสิร์ฟคนที่เขารอนานก่อนครับ เพราะไม่งั้นเนี่ย อาจจะไม่ดีกับร้านเรา ประมาณนั้น โอเค ตอนนี้เรามีน้ำส้มสองแล้วนะ เสิร์ฟไปไข่ น้ำส้มไปครับ มีลูกค้าอีกแปดคนนะ เอาไปสองแบบเลยคนนี้ป้า คนนี้เอามะเขือเทศครับ จัดไปคนนี้มะเขือเทศด้วย จัดไปน้ำส้มด้วย คนนี้น้ำส้ม พออัปเกรดแล้วสะดวกขึ้นเยอะครับ น้องเอาแมวมาด้วยเอาไข่ดาวไปครับ คนนี้น้ำส้มสอง คนนี้เอาสองแบบ แล้วก็น้ำส้มจัดไปครับ อย่างพริ้ว ได้มาแปดสิบสี่กับหนึ่งดาว ตอนนี้เงินหมดเลยนะ ผมอัปเกรดร้านไปเยอะ เรามาทำความสะอาดหน้าต่างกันเลยครับ quest ใช้หนึ่งดาว นี่แน่ ใส่กิ้ง แล้วก็มีพื้นในสกปรกอยู่นะ quest หน้าต่างเรียบร้อยครับ ต่อมาเนี่ยจะเป็นการเปลี่ยนเพดานข้างบนนะนะ เราควรอัปเกรดอะไรไหม โอ้โห ต่อมาเนี่ยใช้พันหกกับสามพันหนึ่งเลยนะ ตอนนี้เราเหลือร้อยแปดสิบหกครับ อัปเกรดอะไรไม่ได้เลย ก็ต้องไปเล่นต่อ ด่านห้า quest ให้เราเสิร์ฟสิบเอ็ดจานนะ โอเค ไม่ใช่ปัญหา เอาไข่ดาวหนึ่งกับน้ำส้มครับ เอาคนนี้เอามะเขือเทศกับน้ำส้ม โอเค คนนี้ไข่ดาวเฉยๆ ป้าว่าไง ป้าเอาน้ำส้มกับมะเขือเทศ คนนี้เอาสองแบบ เดี๋ยวรอไปพร้อมกัน โอเค น้ำส้ม จัดไป จัดไปน้ำส้ม เสร็จแล้วเหรอ พอเล่นไปเรื่อยๆก็ชักจะโปรแล้วเดี๋ยวได้ห้าสิบเจ็ดกับหนึ่งดาวครับ ทำไมมันได้เงินน้อยจังแฮะ ก็มาเปลี่ยนหลังคากันเลยครับ ใช่ไหมหลังคาไหมข้างบนอ่ะเขาเรียกอะไรนะเพดานปะ เอาแบบไม่มีไม้ดีกว่า มันเรียบๆดีนะ แล้วก็ปลดล็อกรางวัลใหม่อีกแล้วครับ มันก็คือ ได้เพชรเพิ่มแล้วก็เงิน แล้วก็วัตถุดิบด้วย โอเค quest ต่อไปเนี่ยจะต้องใช้สองดาวใช่นะ เพื่อทำอะไรเนี่ยโซฟาเป็นบริเวณนั่งเล่น ตอนนี้เรามีหกร้อย เรามาอัปเกรดราคากันไหม เอาไข่ก่อนเลยครับห้าร้อยห้าสิบเนี่ยกับสี่เพชร ต้องใช้สอง สองเพชรเหรอโอเค ไปครับ ต้องการสองดาวนะตอนนี้ อันนี้เนี่ยมีเวลาเข้ามาแล้วครับสี่สิบเอ็ดวิต้องเสิร์ฟสิบห้าจานโอเค ไม่ใช่ปัญหา ก็คือมีแข่งกับเวลาด้วยครับ เป็นไข่ดาวสามฟองแล้วตอนนี้เป็นแบบพรีเมียมครับ น้ำส้มโอเค ไข่ดาวเฉยๆ จัดไป วันนี้น้ำส้ม ผมจะยังไม่ทอดไข่ดาวเพิ่มนะวันนี้น้ำส้มโอ้โหกินน้ำส้มเยอะมาก น้ำส้มอย่างเดียวเลยครับ เอาละสิ วันนี้ไข่ดาวจัดไป น้ำส้มโอเค ทำไมเขากินน้ำส้มเยอะจังแฮะโอ้โหน้ำส้ม อ๋อเป็นแบบ เวลาจำกัดครับอันนี้ ร้านจะปิดแล้ว แต่ว่าเราผ่านแล้วนะสิบเก้าจานครับ ใช่ปะ เขาเอาสิบห้าเนี่ย เรียบร้อย ร้อยสิบเจ็ดกับหนึ่งดาวครับ เราขาดอีกหนึ่งดาวนะถึงจะทำ quest ได้ครับ ตอนนี้ได้สองร้อยก็ไปต่อกันเลยครับอัปเกรดไม่ได้อยู่แล้ว เขาบอกว่าให้เราคลิกที่ไข่ แล้วไง แล้วก็นี้ต่อแล้วก็น้ำส้ม อ๋อก็คือมันจะมีคอมโบขึ้นมานะครับ โอเค ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่เหมือนว่ายิ่งกดรัวๆเนี่ย มันก็จะได้เขาเรียกอะไรอะ เงินเยอะขึ้นนะเหมือนเป็นคอมโบอะ มาป้าเอาไปไข่ครับ ผ่านยังเหมือนผ่านแล้วปะ น้ำส้ม อุ๊ยผมทอดไข่ไปเยอะเกินเลยเนี่ยเอาไข่ดาวไปน้ำส้ม คนนี้น้ำส้มไข่จะไหม้แล้วดิวคนต่อไปต้องสั่งไข่แล้วจังหวะนี้ โอเคทันอยู่ ไม่ธรรมดานะเนี่ย มีสามร้อยแล้วครับ ก็มาทำ quest กันเลยสองดาวครับ มาแล้วมีโซฟงโซฟาด้วยนะ แต่ผมว่าผมเนี่ยมันเก่าไปหน่อยนะ ใช่ปะ โอ้โหตอนนี้ quest ขึ้นมากันใหญ่นะครับ ก็โอเคครับคุณผู้ชมสำหรับเกม Cooking Live restaurant game นะผมก็จบไว้เท่านี้ก่อนนะเป็นเกมฟรีนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ครับเพื่อนๆก็สามารถโหลดมาเล่นกันได้ฟรีเลยนะ ถ้าสนุกเนี่ยจะอุดหนุนเขาเนี่ยก็เติมเงินเติมเพชรได้นะ ก็วันนี้ลาไปก่อนแล้วอย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย